แซบแซบแซบนัวนัวนัวมาทั่วมาชิมรสชาติตำระเบิดเป๊ะเป๊ะโป๊ะโป๊ะ
ต้องผัดกะเพราก่อนสิ เหรอ อืมทำกะเพราก่อนเหรอ ถ้างั้นก็เอาตัวนี้แหละใส่กะเพรา รู้ละ แต่แค่นี้ก็พอจานเดียวเอง เดียวเอง เดียวเอง
เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่
เฮ้ย โอ้สบายสบาย เออโอ้หัวโขก ส้มตำเผ็ดไหมเนี่ยใส่ไปเลยห้าเม็ดคนกินเผ็ดได้ครับเหมือนขาดอะไรสักอย่างคล้ายๆว่าเป็นความเผ็ดโอ้ความอร่อย เอ่อน้ำตาลนิดหน่อย โอ้ สวยแล้ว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  โอ้ my god กับกับกับ
แซบแซบแซบนัวนัวนัวมาทั่วมาชิมรสชาติตำระเบิดเป๊ะเป๊ะโป๊ะโป๊ะ
อืม ดื้อเหรอ เอาแล้วมะเขือเทศ ล้างทิพย์ อาหารเสร็จแล้วนะทุกคนอืม มันอุ่นข้าวบูดเร็ว ข้าวน่าจะใกล้บูด เดี๋ยวต้องไปล้างหม้อก่อนไงไม่มีข้าว ข้าวออกบูดเราต้องล้างหม้อก่อนเพราะว่า หุงตั้งแต่วันไหนก็ไม่รู้ ตามจริงกินน้ำเสร็จแล้วก็นอนก็ได้ก็โอเคเราไม่ต้องทำกับข้าวกินก็ได้นะไม่ต้องมีข้าวก็ได้อาหารฝรั่งตำถั่วไม่ใช่อาหารฝรั่งนะ